โดน เฮ้ยโย โดน โอ้โห แล้ว ขี้เดือนดาๆเลยครับ
คำเตือนซะที่ไหนล่ะ คลิปนี้เลททั่วไปใครจะดูก็ได้ และมันจะยอดเยี่ยมมากถ้าเรียกเพื่อนมาดูด้วย
กราบสวัสดีครับเพื่อนๆ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง BJP รัวนะ วันนี้เราจะพากันไปเที่ยวที่อ่างแม่กะนะครับ อยู่ในเขตของอำเภอแม่แตงเนาะ ดูทางเข้านี้ มันจะมีคนบ้าที่ไหนเอารถเก๋งขึ้นมาเลยเพื่อนๆ ไกลมากครับ เดี๋ยวไปดูบ่อมันจะเป็นยังไงครับ หรือว่าเปิดตกหรือไม่เปิดตกยังไง เดี๋ยวไปดูกันนะครับผม1 กิโล โดน เฮ้ยโย โดน
มาด้วยกันจ้าพี่จ้า
แม่น สวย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 
ไส้เดือนก็มีนะ
เต็มอยู่ ไอ้ไม่ได้เอาช่างกระเชิงมาสักอย่างนะ <laughs> มันลองนะโอ้ใสงามอยู่เฮ้ย
ใส่งามก็ ลายได้ใส่มังฮะไฟอ่ะแล้วก็ใส่ในไฟอ่ะ
สวยๆครับ
แล้วก็มีไอ้เบอร์สุดๆเลย
เดี๋ยวคนจะมาตีมาว่ากะทำคลิปนี่ เอาดู เปรี้ยวๆเลยเนี่ย <laughs> เปลี่ยนไปใส่ไส้เดือนนะใส่โซคออะ โดนครับ สวยงามครับผม3 โมงครับเพื่อน2 ชั่วโมงอะ2 ชั่วโมงไป <laughs> ชอบนี่ เดี๋ยวสกาวกับฟรีแล้วครับชั่วโมงละตั๋วเนาะ ตีเฉลี่ยครับผม แล้ว ขี้เดือนดาๆเลยครับ
ใส่บอกงามบอกงาม
เข้าปากเข้าหลังคอ <laughs> ขี้เดือนดาๆเลยครับ ขี้เดือนสองคอ
ไก่อาหารละหมู
สวยๆนะเพื่อนๆ3ละ ตึงเวลาปิกแล้วตัว
ตื่นไปชั่วโมงครับก็เหลือดาบ
ไปก่อนครับพี่สวัสดีครับผม โอ้ยป้ากันครับพี่ <laughs> หมกหัวละ <laughs> ได้หัวละ
หมอหายคันนะครับ
หมอกหายคันละ คนกองอยู่บนรถปุ่น <laughs> เนี่ยมันเข้าสื่อนะครับพี่สื่อเลยนะถ้าผมตี สื่อมาที่ปีตีเชียงไปครับ ทหารจักบ่อยขนาดแต่ถ้าไปทางซ้ายบกินเลยครับตะกี้นะ
ถ้าลงมุมเรา
บกินเลยครับ
ลงปุ่ม
สื่อนี่เลยครับสื่อแต่ผมหนังขนาด แต่ที่ปีจ้องไว้แต่เจ้านะครับ แม่นะครับไปแล้วครับพี่ ไปแล้วครับสวัสดีครับ ครับโอเคเป็นไงบ้างครับเพื่อนๆสำหรับ2 ชั่วโมง3เกือบ3นะ เพื่อความหายคันนะครับ ปลานิลไซส์สวยนะครับอ่างแม่กะนะครับแม่แตงเชียงใหม่ ไซส์ฝ่ามือเลย3 ตัวน่าจะประมาณ1 กิโล <laughs> นิดๆนี่นะครับอ่าง สวยๆงดงามกินไส้เดือนนะครับเพื่อนๆสองขอ สำหรับใครที่ชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามกด Subscribe เป็นกำลังใจให้ BJP รัวด้วยนะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับผม บ๊ายบาย ปลาครับปลาเดี๋ยวให้ดูปลา อึ๊บ นี่ เอ้ย ปลานะเพื่อนๆนี่ไซส์ปลา เบอร์นะครับ3 ตัวโอเค ทอดกรอบ บ๊ายบายครับผม